ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าเรื่องส่วนตัว ปัญหาใครใครก็แก้เรื่องแค่นั้น มันไม่ใช่ปัญหาฉันอย่าหันหนี อย่าได้คิดโกรธเคืองใครทำใจให้ดี ชีวิตนี้มีทางแก้แค่ปล่อยวาง ชีวิตบนโลกแห่งความเป็นจริงนั้นมันไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแล้วจะมีแต่คนรักคนชอบเพียงอย่างเดียวเท่านั้น มันมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดด้วยเป็นธรรมดา จะรักมากแค่ไหนก็ต้องมีคนไม่รัก สองอย่างสองด้านเสมอ เพราะมันไม่มีใครหรอกที่จะทำอะไรได้ถูกใจคนทั้งโลกเนี่ย แต่บนความเป็นจริงนั้น ชีวิตของเรา ถ้าแม้จะไม่มีคนมาชอบเราก็ตาม มันก็ไม่ใช่ปัญหาของเราที่เราจะต้องไปทำให้คนมาชอบเรา เขาไม่ชอบเรา มันก็เป็นปัญหาของเขา มันไม่ใช่ปัญหาของเรา เขามีอคติกับเรา อคติก็อยู่กับเขา มันไม่ได้อยู่กับเราซะหน่อย แล้วมันเรื่องอะไรล่ะที่เราจะต้องไปโกรธเกลียดเคียดแค้นเขาด้วย ให้มันเสียสุขภาพจิตของเราซะเปล่าๆ เพราะว่า เขาจะชอบเราหรือไม่ชอบเรา เราก็ยังอยู่ของเราเหมือนเดิม เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตรงไหนเลย เราก็ยังคงทำหน้าที่ของเราไปได้เหมือนเดิม เพราะเราไม่ได้มีปัญหาใดๆที่จะมาจุกอกเรา เราก็ทำหน้าที่ของเราได้ต่อไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ เพราะไม่ได้โกรธเกลียดเคียดแค้นใคร ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครทั้งสิ้น นี่จึงเป็นชีวิตที่มีเอกภาพแหละ ชีวิตจริงสิ่งสำคัญฉันกำหนด ใครจะโกรธจดว่ากันฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้ทำดีเพื่อให้ใครดู ใครไม่ชอบก็ต้องอยู่กันต่อไป ไม่เห็นจะต้องใส่ใจเรื่องคนอื่น ทุกชีวิตมีจุดยืนกำหนดไว้ แล้วจะคิดไปโกรธเกลียดเคืองเรื่องอะไร ให้หนักใจไปไม่ถูกจุดเปราะบาง จะนำทางเราผิดพลาดอาจสับสน เดินวกวนไม่ตรงทิศชีวิตที่สร้าง ไม่ถูกที่เหมือนชีวิต มีผิดงาน หากไม่วางจะยิ่งตันมันผิดคิว เรื่องแบบนี้มันชิวๆอย่าหิวแสง อย่าหักโหมจนหมดแรงใจวิววิว ไม่มีหลัก เพราะสับสนลมพัดก็ปลิว อย่าทำเหมือนมีคิวทองต้องปล่อยวาง หากงานนี้ถ้าเรามีจิตสำนึก จงอย่ายึดให้หนักใจไปผิดด้าน ใครจะชอบหรือไม่ชอบต้องปล่อยวาง เพราะมันเป็นทางที่เขาเลือกอย่าเคืองกัน ปัญหานั้นมันไม่ใช่ของเราเขาล้วนๆ อย่ามาชวนให้จิตใจฉันตกต่ำ ใครจะชอบฉันหรือไม่ไม่สำคัญ ฉันก็ยังเป็นฉันอยู่รู้ตัวดี ชีวิตนี้ไม่ต้องมีใครมาชอบ เป็นคำตอบมีนัยยะณตอนนี้ เพียงเราหันมามองโลกในแง่ดี ชีวิตนี้ก็มีหวังดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร